โอ้โห เตี้ยลองไล่สิเยอะมากเลย จ้านกแก้วอ้าววิ่งนี่ไล่ตรงนี้ อันนี้เอาเลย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 โอ้โห ดีสวยมากสวยมากค่ะ ดูนะคะดูนะคะ โอ้โห อะไรจะเยอะขนาดนี้ เอาอีกเอาอีก โอ้โห เยอะโอ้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  สวยมากเลยป้า <laughs> พาเด็กมาวิ่งไล่ค่ะ วิ่งไล่นกนะคะ ไปแล้วค่ะ bye bye สวยงามจ้า